สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ วันนี้เมย์จะมาทำคลิปนะคะ Japan Haul นั่นเองนะคะ ก็สงกรานต์ที่ผ่านมาไปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาอัปเดตให้ดูกันว่าไปช้อปปิ้งอะไรกันกันมาบ้างนะ ก็ความจริงเนี่ยทริปนี้ไปประมาณ ห้าถึงหก วันนะคะ ก็จะเน้นไปเขาไปออนเซ็นไปเที่ยวชมธรรมชาติก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเวลาเข้าเมืองมาประมาณสองวันนะคะ ก็ให้ช้อปปิ้งกันนะก็เลยเอามาให้ดูกันละกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มด้วยแฟชั่นก่อนละกันเนอะอย่างแรกนะคะก็นี่เลย เป้นะคะ เมย์เป็นคนชอบกระเป๋าแบบ backpack แบบนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นอันใหม่ที่สอยมา ราคาประมาณ เก้า เก้าพัน เยนนะคะ ประมาณ สองพัน กับ สามพัน นะคะ ประมาณนี้ นี่หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นผ้านะ แต่ค่อนข้างเบานะคะ ก็อันนี้จะไว้เวลาเดินทาง เป็นลายขวางแบบนี้นะคะ ยี่ห้อเบอร์ตันนะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวจริงเป็นกระเป๋าเป้ใส่สเก็ตบอร์ดได้นะคะ มีซิปสองข้างใส่ขวดน้ำอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีพื้นที่ด้านบนให้ใส่ของ แล้วก็มีซิปใหญ่หนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวนี้มีของที่จะมา นี่กันด้วย เปิดฝาแป๊บหนึ่ง มีหมวกนะคะ สอยหมวกมา อันนี้สอยมาจากชื่อร้านแบลหรืออะไรสักอย่างนะคะ เป็นอยู่ในโอสึนะคะ ของนาโกย่า นี่นะคะ ราคาประมาณห้าร้อยบาท ก็เป็นหมวกลายน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้ นี่ เวลาไปญี่ปุ่นเมย์จะชอบไปซื้อถุงเท้าของยี่ห้อเนี้ย ทาบิโอ อะไรสักอย่างนะคะ เป็นร้านถุงเท้าที่เขาจะขายแบบสามคู่พันเยนนะคะ ก็ เปิดมา นี่เลย ก็จะมีถุงซื้อถุงเท้ามานะ เป็นลายน่ารักน่ารัก แบบนี้นะคะ ทั้งหมดหกคู่ เวลาไปญี่ปุ่นเกาหลีจะมีถุงเท้าอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักเยอะ มีเป็นคนชอบใส่ sneaker นะคะ ถุงเท้าก็เลยจะ ชอบซื้อเป็นพิเศษนี่นะ ต่อไปเป็นที่คาดผมอันนี้เป็น ช็อปที่ไปเจอมาในในโอสึที่นาโกย่านะคะโอสึก็คือเป็นเหมือนตลาดทางเดินเหมือนที่โอซาก้าที่เป็นเส้นใหญ่ๆที่คนไทยชอบไปเดินกันนะคะ เป็นช็อปของ Alice in the Wonderland คือความจริงไม่มีอะไรมากเขาแค่ทำธีมให้ให้น่าเข้านะคะ เป็นประตูเล็กๆเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ไปได้ที่คาดผมเบลๆมาหนึ่งอัน น่ารักไหมสองร้อยกว่าบาท นี่นะคะ ก็แบบนะ ต่อไปเป็นเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าเนี่ยจะชอบไปได้ตามพวกร้าน streetwear แล้วก็ร้านพวกเอ่อเป็นพวกชิมามูระเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่เคยทำคลิปไปนะคะ ก็นี่เลย อันนี้เป็นตัวร้านเสื้อเสื้อที่ได้มาจากร้าน streetwear นี่สเวตเตอร์อีกแล้วชอบมาก ตัวนี้แค่สามร้อยบาทเองอะนะคะ นิวยอร์กห้าสิบสามนี่ สีเขียวเท่ดีนะคะ ก็สอยมานะคะ มีกางเกง ตูดห้อยกางเกงแบบเป้ายันยานลายสไปเดอร์แมน นี่ ขาจ้ำนะคะอันนี้กะว่าใส่สบายๆอะไรเงี้ย ลายน่ารักมาก น่ารักไหมชอบนะคะลายน่ารักมากมีป๊อกกี้ อันนี้เป็นป๊อกกี้สนุปปี้นะซื้อมาเพราะชอบสนุปปี้มากเมย์เป็นคนชอบสนุปปี้มากข้างในก็เป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตแล้วก็คุกกี้ช็อกโกแลตแบบนี้ makeup ใหญ่ไหมอันนี้รวมๆกันมานะคะเป็นของที่ตุนๆนะเป็นนี่เลย อะไรอะ Biore Powder Pack Sheet Biore Powder Sheet นะคะมันเป็นทิชชู่เปียกที่มีผสมส่วนผสมของแป้งอะเวลาเช็ดแล้วตัวจะเย็นๆสบายๆลื่นๆนะคะเคยพูดถึงใน blog อยู่ตัวนี้เป็นตัวที่เมย์ใช้ประจำนะคะที่ไทยก็มีขายแต่ว่าจะเป็นขนาดซองเล็กๆซึ่งเมย์ใช้บ่อยเมย์ก็เลยตุนมาเป็นกล่องกล่องของเขาเองแบบนี้แล้วก็มี refill อีกสองอันนะคะ อันนี้แบบใช้เยอะมากก็เลยตุนมาเลยนะเป็นตัวแบบ limited ตัวออกใหม่ตามช่วงเทศกาลของเขาก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีกลิ่นน้ำหอมของอะไรสักอย่างนั่นแหละแต่กลิ่นมันหอมดีก็เลยเอามานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนาเหมือนกัน และแต่รุ่นที่นู่นมีรุ่นเยอะมากมีหลายยี่ห้อมากสารพัดครีมกันแดดนะนี่เลย Biore ยู วี Aqua Rich นะคะตัวนี้ในไทยมีขายนะคะแต่ว่าอย่างที่เห็นกันก็จะเป็นแค่ไซส์แบบแค่นี้ใช่ไหมแต่ว่าที่ญี่ปุ่นนะคะรุ่นนี้เขามีขายแบบไซส์ยาวแบบนี้ด้วยนี่ เขาบอกว่าเพิ่มมาอีก หนึ่งจุดห้า เท่ามั้งประมาณนั้นนะ หน้าตาเขาก็แบบนี้ นี่นะคะ เป็นหลอดไซส์ยาวนั่นแหละไม่มีอะไรมากคือมันเป็นกันแดดที่เมย์ใช้อยู่ประจำนะคะก็เลยตุนมานะเป็นหลอดยาวนี่อันนี้รุ่นปกรุ่นหลอดรุ่นไซส์ปกติแต่ตัวนี้มันจะเป็นตัว limited เหมือนกันเป็นตัวมีมีส่วนผสมของเกี่ยวกับกุหลาบอะไรสักอย่าง ก็ชอบใช้รุ่นนี้อยู่แล้วเลยเอามาลองดูนะคะ เขาจะมี option เรื่อยๆของ Biore ตัวเนี้ยเพราะว่าปีท้ายที่แล้วที่ไปหน้าร้อนมันก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินเข้มหลอดสีน้ำเงินเข้มที่มันจะเย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปอันนี้เป็น oil ใส่ผมนะเนื่องจากเมย์เป็นคนชอบ oil ใส่ผม มากก็เลยลองหาดูนะคะตัวนี้ได้รางวัลคอสเมด้วยความจริงเมย์ใช้ครีมนวดผมของตัวนี้อยู่แล้วแต่ว่าที่ไทยรู้สึกจะไม่มี oil oil เขาจะเป็นแบบนี้ นะมีส่วนผสมของสมุนไพรอะไรของเขาอะนะคะเมย์อ่านไม่ออกเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะค่อนข้างเหนอะๆหน่อยอะแต่ว่ามันดังที่นู่น พอสมควรนะเนื้อค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะคะอันนี้ซื้อมาฝากพี่นี้นะคะมินิแพนด้าเนื่องจากนางชอบสีม่วงมากนะคะนี่ มันเป็นสเปรย์เปลี่ยนสีผมที่ล้างออกครั้งเดียวนะคะ คือเหมือนกับสเปรย์ปุ๊บแล้วพอล้างออกมันก็จะหลุดออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแบบแฟชั่นนิดนึงตัวนี้ นะคะสีม่วงอันนี้ซื้อมาให้เจ๊ Hair Color Rinse นะคะมันเหมือนเป็นสีผมที่ผสมกับ conditioner ในไทยก็ฮิตกันนะแต่ตัวนี้เป็นยี่ห้อเป็นเรื่องเป็นราวกับยี่ห้อเดียวของสเปรย์นะคะ เมย์ซื้อสี Eggplant มาตัวนี้เป็นคนละอย่างกับสเปรย์นะเป็น semi permanent คือจะติดนานกว่าแต่ว่าสระออกก็ค่อยๆหลุดไปนะคะ ตัวนี้เอามาลองดูแล้วก็ มีสีแฟชั่นมาอีกสอง สองสามสี นี่ มีสีม่วง สีพลัม แล้วก็สีน้ำเงิน คือ ซื้อมาเพียบเลย ไม่รู้ว่าจะได้ลองหรือเปล่า เอสเตอร์นี่ Head Spa Head Massage Spa นะคะ by ซานะ ตัวนี้มันเหมือนเป็นครีมที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะ นวดบริเวณหนังศีรษะนะ เมหาอยู่ก็ ไปเจอดูนะคะ ก็เอามาลองดู ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่าน้อยน้อยที่จะเจอพวกผลิตภัณฑ์ที่บำรุงหนังศีรษะนะ ไม่ได้บำรุงแบบเส้นผม ส่วนใหญ่จะเน้นบำรุงเส้นผมไง นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ หลอดละประมาณสามร้อยกว่าบาท แล้วก็ต่อไปเป็นไอเทมมัสคาร่า นะ ก็เป็นตัวนี้เลย อันนี้เห็นแล้วมันน่าสนใจดีนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย จำชื่อไม่ได้อะ ตัวนี้เขียนว่า Little Witch Ote Mascara นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ คือตัวนี้เป็นรุ่นมัสคาร่าอีกยี่ห้อหนึ่งนะ ญี่ปุ่นมัสคาร่าเยอะมากนะคะ นี่ชื่อ Little Witch นะคะ เป็นมัสคาร่าที่ช่วยปัดขนตานั่นแหละ แล้วมันจะมีประมาณสี่รุ่นนะคะ แต่ว่ารุ่นที่เมย์เลือกมาเป็นรุ่นที่เน้นไซส์เล็กนะ เพื่อปัดขนตาล่างนะคะ อยากได้มัสคาร่าที่ใช้เน้นปัดขนตาล่าง อีกสองอันก็จะเป็นรุ่นหนา volume กันน้ำอะไรพวกนี้นะคะ ตามปกติตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นที่เน้นเน้นหัวแปรงเล็กเรียวนะคะ โอเค ต่อไปอันนี้เป็นมัสคาร่าแบบแฟชั่นนะคะ ชื่อ Color Mascara Charmelon นะคะ เป็นมัสคาร่าแบบฮาราจูกุมากอะ่ะ คือใช้ปัดเพื่อให้เป็นสีสีแบบนี้ นี่เมย์เลือกสีแดงมานะคะ นี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ หกร้อยเยนเอง ครบรอบ ยี่สิบ ปีของเซเลอร์มูนนะคะ เขาออกมาเป็นอายไลเนอร์ เมย์เลือกสีน้ำตาลมา ความจริงสีดำรู้สึกจะติดทนกว่านะ วันนั้นที่ลองนี่อยู่ติดมือหลายหลายวันเลยอะ แต่นี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ โอเค ไปไวๆ ต่อไปเป็น มัสคาร่าคิ้วของ Rimmel London นะคะ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่เมย์จะต้องพุ่งตัวไปดูทุกครั้งที่ไปญี่ปุ่น สีอ่อนสุดนะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นสีที่แบบสำหรับคนทำสีอ่อนๆ สีผมบลอนด์นะคะ แบบนี้ นี่ Rimmel อีกอันนึงนะคะ เป็น lip concealer ของเขา ก็จะเป็นเนื้อเนื้อแบบนี้นะคะ ตัวเนี้ยเมย์หาแทนลิปสติกสีนูดป่วยๆไง ก็คือเนื้อค่อนข้างชุ่มพอสมควรนะคะ เหมาะกับทำเป็นแบบเหมือนเก็บกบริมฝีปากพอสมควรเพราะเมย์เนื้อปากแห้งนะคะ ก็โอเค ต่อไปเป็น blush on นะคะ ของ Love Sugar รอบนี้ไปโดน Love Sugar เยอะมาก เนื่องจาก blush on น่ารักมากนะคะ ก่อนอื่นอันนี้ก่อนละกันรุ่นที่หลายคนน่าจะเคยเห็นนะคะ Love Sugar Melty Tricks Cheeks นี่นะ เปิดออกมาก็จะเป็น blush on แบบไล่สีไล่โทนสีแม็กเคยทำนะ ของแม็กเคยทำจะไล่แบบสีเหลืองไปจนถึงสีชมพูนะคะ แบบนี้เลย อันนี้แหวกแนวสุดนะ อย่างอื่นก็จะเป็นไล่สีปกตินะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ ชื่อ Love Sugar Dressy Glow Cheek รุ่นนี้ไปยืนวอลแวร์อยู่นานมาก เนื่องจาก packaging น่ารักและบัตรสวย อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู โอ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง กับ อาร์ ดี หนึ่ง สีที่ชอบก็สีที่ชอบมากๆก็คือ อาร์ ดี หนึ่ง นี่แหละ เปิดให้ดู หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ มีบลัชมีเขาเรียกอะไรอะฟองน้ำลูกไม้อยู่ข้างในนะ เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอก ด้านในก็จะเป็น blush on จะได้เห็นกันไหมเนี่ย สีตลับมันค่อนข้างแดงมันจะเห็นสียาก นิดนึงสีมันออกอมแดงด้วยนะ ประมาณสีเนี่ยประมาณฝั่งเนี้ย นะคะ ค่อนข้างออกอมแดงที่มี shimmer สีทอง สีนี้สวยมากนะคะ ปัดแล้วนะคะ ลองไปดูในเพจกันได้เป็น Makeup of the Day ที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็น Eye Beauty Fixer ตัวนี้ได้รางวัล Cosme เหมือนกัน คือเป็นตัวที่ช่วยเกี่ยวกับรักษา Eye Makeup ของเราไว้นะคะ ไม่ให้เวลาไม่ให้เลือนหรือหลุดอะไรประมาณนี้ ซึ่งเมย์ยังไม่เคยใช้นะ ยังไม่เคยใช้ อันนี้เห็นแวบๆรีบหยิบมาก่อน ยังไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะคะ แต่ได้รางวัลด้วยก็เลยน่าลอง นี่ ประมาณนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ บี บี Cushion นะคะ หรือว่า Foundation Cushion ปกติเมย์ใช้ของญี่ปุ่นของเกาหลีอยู่แล้วนะคะ หลายคนเคยเห็นคือเมย์ชอบใช้ cushion มากๆนะคะ รอบนี้ไปเห็นที่ญี่ปุ่นเป็นของญี่ปุ่นเขาเอง ซึ่งยังไม่เคยเห็นทำนะคะ ก็ได้รางวัล Cosme อีกเหมือนกันของปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ชื่อยี่ห้อ Aphrodinus Aphrodinus นะคะ ตัวนี้ ได้รางวัล Cosme ติดมาใหญ่เป้งนะคะ มันเป็น Mist Cushion Foundation นะ คือไม่ได้เป็น บี บี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวก มีสองสีนะคะ สีที่เมย์ได้มาคือสี Ochre สีที่สว่างกว่าคือ Light Ochre หน้าตาเขาก็จะมาเป็นแบบ packaging สีขาวๆแบบนี้ นี่ ค่อนข้างสมบุกสมบันทีเดียวนะ คือแบบดูแข็งแรงอะ่ะ เปิดมาก็จะเจอกับกระจกแล้วก็พับฟองน้ำเหมือนกัน เหมือนของเกาหลีเลยนะคะ ซึ่งพับฟองน้ำตัวเนี้ย มันจะนี่เมย์ไปใช้ไปแล้วนะ เนื้อมันจะ นิ่มและเนียนกว่านะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างกินเนื้อ รองพื้นอยู่พอสมควรเลยทีเดียว เปิดออกมาก็จะพบกับ ตัวฟองน้ำที่มี foundation อยู่ข้างในแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกดเยอะเลยแบบรองพื้นเขาใส่มาเยอะมากอะ่ะ ค่อนข้างเยอะทีเดียว วันนี้เมย์ก็ใช้นะคะ นี่คือผิว ที่ลงด้วยตัวนี้นะ สีเรื่องสีผิวเนี่ยโอเคกว่ากว่า cushion เกาหลี คือมันพอดีสีผิวเมย์มากกว่า เนื้อจะไม่ได้ฉ่ำมากเท่าของเกาหลีนะคะ แต่ว่าอันนี้โอเคเลยทีเดียว น่าจะเหมาะกับอากาศบ้านเราพอสมควรนะคะ ก็เอามาลองดู โอเคจะหมดแล้วนะคะอีกอันนึงก็จะเป็นแปรงนะคะอันนี้เรียกว่า ตอนแรกก็ไม่ตั้งใจจะไปดูหรอกนะแต่ว่าสุดท้ายก็ไปดูกันได้นะคะ ฮากุโฮโดะนะคะคิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะแปรงยี่ห้อนี้ เอ่อเขาเรียกอะไรอะกูรูใน YouTube ใช้กันเยอะมากนะคะ เป็นของญี่ปุ่นที่เขาใช้ทำจากขนแพะนะคะแล้วก็ แล้วก็ทำมือด้วยนะตัวนี้ ราคามันค่อนข้างแพงพอสมควรสำหรับเมย์นะปกติเมย์ใช้แปรงด้ามเรามันห้าหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้เรียกว่าอยากลองอะว่ามันมันจะเป็นยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เก็บตังค์นะคะเอามา สอยมาสองชิ้นนะอันนี้เดี๋ยวให้ดูแคตตาล็อกก่อนละกันหน้าตาเขาเขามีแคตตาล็อกเยอะมากความจริงรุ่นที่เมย์อยากได้จริงๆอ่ะคือรุ่นนี้นะที่เป็นด้ามสีแดงแล้วมีปลายตัดข้างล่างเมย์รู้สึกมันเป็น signature ของเขาแต่ว่าราคามันจะแพงกว่ากว่ารุ่นอื่นๆตัวนี้นะคะคือมันเท่าที่ดูเนี่ยล่ะตัวหัวแปรงทุกอย่างมันจะมีออกมาเหมือนกันหมดมีหัวมีแปรงเยอะๆอย่างเงี้ย แต่ว่าที่ต่างก็จะเป็นวัสดุของด้ามแปรงแล้วก็มีบางบางทีก็จะมีผสมขนชนิดอื่นอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเมย์ก็ลองดูอันที่ราคา soft ที่สุดแล้วเมย์ซื้อไหวนะคะก็ ออกมา เป็นสองชิ้นนี้ ทาดา คือเขาใส่มา เขาใส่ซองมาได้แบบอืมนะก็ เปิดมาอันนี้เป็นแปรง บี หนึ่งร้อย นะคะเป็นทรงของเขาซึ่งตัวนี้เขาจะใช้ในการปัดแป้งเมย์พยายามเลือกแปรงที่คิดว่า จ่ายแพงแล้วคุ้มค่าที่สุดก็คือพวกแปรงปัดแป้งเนี่ยแหละใช้ทุกวันนะคะใช้บ่อยนะคะ ก็ตัวนี้เป็น บี หนึ่งร้อย ด้ามเขาเป็นด้ามสีแชมเปญแบบนี้แล้วก็ด้ามสั้นนะคะตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ หกพัน กว่าเยนนะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขนแพะล้วนๆนะคะค่อนข้างนิ่มนิ่มมากนิ่มมากคืออันนี้ยังไม่ล้างนะคือบางทีเนี่ยแปรงเนี่ยต้องลองล้างก่อนแล้วก็ลองดูว่าขนมันออกมามันจะเป็นยังไงนะคะนี่มีหลุดบ้างนิดหน่อยมันเป็นขนทำมือแล้วก็การสปริงตัวแบบ เนี่ยดีมากอะ เนี่ยนะคะวิธีใช้ของเขาเนี่ยตัวแบรนด์ของเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้อย่างนี้แล้วปาดออกให้ใช้อย่างเงี้ยนะแล้วปาดออก ปาดออกปาดออกอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ให้ใช้แบบบัฟแรงๆนะคะทรงมันเลยมาเป็นแบบนี้เป็นแปรง ไม่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่น่าสนใจของเขาอะนะคะ หัวแปรงแบบนี้ก็คือพูดง่ายเมดูที่ทรงแปรงเป็นหลักนะคะวัสดุตรงนี้เมย์ไม่ได้ซีเรียสมากก็ดูตามราคาที่ไหว ตัวนี้ก็อยู่ที่ หกพัน เยน กับอีกตัวหนึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะก็ซื้อเป็นแปรงระดับพกพามา ตัวนี้นะคะเป็น ฮากุโฮโดะนะคะ H เดี๋ยวก่อนนะ จำชื่อรุ่นไม่ได้ เดี๋ยวใส่ขึ้นให้อีกทีนะคะ ตัวนี้เป็น บี หนึ่งร้อย ตัวนี้เป็น H อะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นแปรงที่ ใช้พกพานะ เสียบปุ๊บ นี่นะคะ ก็จะโผล่มาเป็นแปรงแบบนี้ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่ามันสามารถลงได้ทั้งรองพื้น หรือว่าแป้งผสมรองพื้น แป้งฝุ่นบัดแก้มทุกอย่างเลยนะคะ ก็ จะเป็นตัวนี้ ถ้าตัวที่มีมีอีกรุ่นหนึ่งเขาจะเป็นทรงที่เฉียงกว่าตัวนั้น จะทำได้น้อยกว่าที่ทางพนักงานเขาบอกมานะ อันนี้เมย์ก็เลือกเพลนๆง่ายๆนะคะ สีดำ แล้วก็เลือกที่แบบ ดูโอเคที่สุดนะคะ ก็ได้เป็นตัวนี้ ตัวนี้ สามพัน เยนนะคะ เก้าร้อย บาทประมาณนั้น นะ ตัวนี้ หกพัน ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ก็รวมกันก็พอสมควรนะคะ ก็เป็นแปรงราคาค่อนข้างสูงทีเดียว แล้วแต่ละกันว่าใครยังไงนะ สำหรับเมย์ก็ลองซื้อสองตัวที่คิดว่าจะได้ใช้และคุ้มค่า เอามาลองดูนะคะ ก็กรีดร้องนะเลอค่าที่สุดในทริปนี้นะคะ โอเค หมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Fashion and Beauty Haul นะคะ จากญี่ปุ่นนะคะสำหรับขนมเนี่ยเมย์ก็ซื้อตุนเดิมๆนะคะ เป็นขนมกินปกตินะคะ แล้วก็มีค่ะอ่าอะไรโตเกียวบานาน่ารสคาราเมลออกมาใหม่ นะคะ ก็เดี๋ยวไว้อัปเดตกันแล้วกันนะว่าอร่อยไหมนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้เอาของบางส่วนนะคะ มาเป็น preview เป็นไกด์ให้นะคะสำหรับใครที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็ดูเอาตามความชอบแล้วกันเนอะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย